ครับสวัสดีครับ วันนี้มาส่งสการนั่นเพื่อนนะครับ
มีคนชนกี่คนครับ
เพื่อนหักครับ
คือว่าปวดขาครับ คือว่าปวดขา
ถ่ายคลิปครับไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป ไม่ได้ไลฟ์สดครับถ่ายคลิป อ่ะเดี๋ยวคุณนายได้หมวกแดงๆนะครับ <laughs> เออสวัสดีครับ ขออนุญาตบันทึกเทปวิดีโอลงช่อง YouTube พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ เด้อไปทีที่ดีเด้อตาเอ้ย ขันบักอยู่สวรรค์ก็ลงมาเกิดน้ำลูกน้ำหลานให้เขาเนี่ย <coughs> ขออนุญาตบันทึกเทปวิดีโอลงช่อง YouTube พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ
โอเคโอเค
ฝากช่องพ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อสมชายจะพารวย <laughs> ฝากช่อง YouTube พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ อันนี้เคลื่อนขบวน อ่าเพื่อนอ่าเพื่อนรักเพื่อนเลือบนะครับ ณรงค์คำสุนานะครับ สวัสดีครับ เก็บขาใส่ช่อระบอมาได้ <laughs> เก็บขาขออนุญาตบันทึก
อะไรครับเนี่ย
ลองช่องยูทูบพ่อสมชายพารวยนะครับ
อะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ไปโดนอะไรมา
มัน บ่หูอยากโดนอย่างมาไปเตะอย่างบ่นี่
ขาขาดแล้วนี่
สงสัยตะตะนงตะตะตะนะตะตัดขาวะ <laughs>
มาลี่เฮ็ดอยู่พี่
ว่ามันสิมาบ่ได้เด้อนี่
เป็นหยัง
บ่น่ะเห็นบ่นี่โอ้โอ้ ก็ท่านได้ได้มาสามขาบ่นี่
ขาเป็นหยัง
ย่านเป็นโรคเก้าโรคแปดอยู่
ปวดปวดขึ้นซื่อๆนี่
<laughs> ว่าอยู่ซื่อๆก็เป็นนะ
บ่แม่นบ่เนาะมันมีคือมีแผลกันซั่น
เอาอันนี้เขาเก่าอันนี้ มันเก่ามันเป็นมันคันนี่นะ
ไปหาหมอไป
บ่
ไปหาหมอ
หาหมอใด
อาจจะติดเชื้อหาพยาบาลหาหมออย่างอาจจะติด
มันติดเชื้อเด้
เออแค่นั้นแหละ
เชื้อ อาจจะเดี๋ยวผ้ายาเขาฉีดยาเขาบ่จัก
ไปเลย ไปพายาฉีดยาบ่
บ่บ่ถึงแมวกัดเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่
เอานั่นแล้วคือว่าไปหาหมอ
แมวกัด
แมน ไปจับแมวหน่อยหลวงพ่อแล้วอยากได้แมวหน่อยไปขอแมวหน่อยเขาเจ้า
โอ้ยติดเชื้อแล้วแมวได้นี่
เจ้าเคยเบิ่ง
ไปหาหมอเลย
เออเออเมื่อวันวันจันทร์พุ่นแล้ว
มาว่าจังจัก
ฮะ
จักมาว่าว่าแมวกับ
แมวแมว
แมวก็อันเดียวกัน
ไปหาหมอไปหาหมอ
แมวก็มีคือนกคือกัน
หาหมออนามัยเขาหน่อยบ่
เออไปหาหมอทำไมสะก่อน
เออวันจันทร์วันจันทร์มื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้วันอาทิตย์
โอ้ยถามมือนั่นมือนี่อยู่
ไปเลยมันว่าพูดอ่ะ
เอามื้อนี้วันอาทิตย์หมอเขา
มันเปิดอยู่มันเปิดจากโมง
เอานี่เดี๋ยวเขามาส่งเพื่อเสี่ยวเขาอยู่นี่
โอ้ยเนาะ
แมวกัดมันบวมปานนี้ไปหา
เพียแมวกัดเพีย มาเล่นพี่พี่เลย
กัดอีกอะนะกัดกะยามันเป็นอักเสบเป็นบ่อยอักเสบนี่ ปาดกัดตั้งหลาย แมวกัดเขาว่าไปฉีดยา
เอา
เขาสิจะให้ไปเนี่ย
บ่ได้เสียบ่ได้หยัง
โอ้ย อย่าบอกว่าให้ไปส่งสมไส้เด้อ อย่าไปเด้อเมื่อย
<laughs> ว่าไปแล้วเมื่อยเตมาส่งนรกกับพอแห้งแล้วเต
หาหมอเลยไปหาหมอ
มื้ออื่นละละมื้ออื่นพุ่นละ
แมวกัดบ่ไปหา
เออบ่ตายบ่ตายง่ายดอกผู้นี้ว่ากันตายตายแต่หึงแล้ว
บ่ตายง่ายดอก
<laughs> แต่ว่ามันทรมันทรมานมันทรมานอ้าวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปให้พ่อสมชายพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับโอ้ เป็นประธานประธานอปพรฝึกรุ่นสุดท้ายนะครับท่านโรงคำสุนาครับ บ๊ายบายคลิปนี้นะครับพบคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ